ความลับของยางกระแด้งดินนาต้นเท่าแขน ต้นเท่าขาทำยังไงถึงได้น้ำยางเยอะน้ำหนักดีสีสวย ออกจนว่าคนกรีดเองก็ยังงงเลยว่ามันออกมาได้จังได ที่การให้ปุ๋ยยางกระแดงเด้อมื้อนี้เฮามาให้ปุ๋ยยางกระแดงครับสี่โมงแลงครับอ่ามื้อนี้พามาเบิ่งพอยีภาพเราเฮ็ดจังไดยางเราคือออกดีแท้นะครับเนาะอ่ายางกระแดงครับเฮามาเบิ่งวิธีการดูแลยางกระแดงนะครับ นี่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 พอยีภาพเฮ็ดจังซี่บ่นี่ อ่านี่ครับนี่นี่นี่ต้นน้อยๆต้นมันแตกต้นนี้เขาก็เราเฮ็ดจังซี่ครับ กินมื้อวานนี่บ่
ครับกรีดมือวานนี่
กินว่านเนาะกินว่านอ่าจักมีดก็ให้ภาพนี่
เออ มือ สามมีด
สามมีดโอ้ครับเอาเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งยางสามมีดยางสามมีดเบิ้งยางสามมีดพยาภาพครับ อ่าแล้วกำลังสิให้ปุ๋ยมันโยแล้วกำลังสิให้อาหารมัน ครับเบิ้ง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 รู้นี่ ปัดโอ้ยางสามมีดยางขี้ดินหน้ายางกระแดงครับนี่เอา กระแดงบ่กระแดงเบิ้งเอารถยางสิบกว่าปีแล้วนี่ ครับยางต้นซ้ำเข็มนี่มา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  สามมีดนะครับสามมีดนี่นี่ ทำมือแรงนี่ครับ
มีดมีดที่สี่
ปะ
นี่ขนาดต้นนี่มันตายแล้วออกแดงนี่เต็มโป้เลยนี่นี่นี่
ครับยาง โอ
นี่
้
นี่เห็นบ่
ขนาดมัน
มันตายเด้นี่
มันหนาตายก้อนนี่
นี่เบิ่งแน่ที่ลอกไอ้ปูออกนี่
เปลือกแตกเนาะ
เปลือกแตก
เป็นยางเปลือกแตกเปลือกแห้งนะครับ
เต็มเต็มโป้คือเก่า
เต็มโป๊คือ สามมีดครับเต็มถ้วยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้
เออเต็มถ้วยคือเก่า
อครับ ฉีดมือนี้แล้วย่ำมือแรงมืออื่นเดือกๆมากกรีดครับ
เดือกๆมากอะว่าตีสองก็ย่องแล้วแล้วนี่
ตีสองก็ย่องแล้วบ่พี่
แมนครับเบื้องแน่พี่
โอ้พี่น้อง
นี่
คุณนะถ้วยไงไงนะครับสามมีดครับ
สามมีดท่านโป อืม
นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
สามมีด
ต้นซ้ำเข็มนี่เป็นไหนนี่
ว้ายพี่ครึ่งแล้วเนาะ
เครื่องถ้วยยื่นบ่ โอ้
นี่
ต้นซ้ำเข็มกับเครื่องถ้วยแล้วครับพี่น้องเด้อ
เออ ครึ่ง
ฮ่าเมื่อกันนะพอเอาแขนผมวัดผมกันนะ ซ้ำแขนครับซ้ำแขน
<laughs> ซ้ำแขนพอดีว่า
ซ้ำ ซ้ำแขนพอดีซ้ำแขนพอดี
สามมีดกับโป๊ครึ่ง
มาสามมีดกระโปอีกกับอีกเครื่องครับ
แมน
โอ้โห
โป๊ครึ่งสามมีด
พูดครับ กระโปกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับโอ้ยจังหวะพามาอัปเดตละเพิ่นเฮ็ดจังไดยางสวนนี่เพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะ
เออ แมน
ครับ
อย่างเฮาน้อยมันก็บำรุงเอา
ครับ
เออ
นี่
เออ
นี่ต้นน้อยๆนี่เครื่องถ้วยนี่เอาจะว่าผมบอกเป็นผมเอาแขนผมใช่ผม
เออ
นี่นี่นี่เป็นไหนนี่เป็นไหนนี่แขนผมนี่นี่ <laughs> ครับพี่น้องเบิ่งต้นนั่น
เออ
สามมีดนะครับเด้อยางอันนี้เฮากรีด
สามมีด หนึ่งพักหนึ่งครับ
วันเว้นวันนะครับกรีดวันเว้นวันนะครับ
วันเว้นวัน กระปูครึ่งนี่
ต้นแดงจึงครึ่งถือถือสีดปุ๋ยแล้วฮะ
เออ
เอ้ย
เออฝึกสีปุ๋ยมันมันแดงขึ้นรถแดงจะครึ่งด้วยกระปูครึ่งนี่ก็ได้
แดงครึ่งครึ่ง กระโปงครึ่งพี่น้อง
มือนี่ก็ได้
สามมีดครับ
เออได้ล้นแล้วครับ
สามมีดโอ้ยมันต้องส่งโจกออกได้บ่โจกออกล้นอีหลีได้หัน
มีดแล้วกระโป เออจกแล้ว
ล้นจริงๆนะครับจะบอกให้เด้อ